แมวเป็นสัตว์ขี้สงสัยนะคะ แล้วก็เป็นสัตว์ที่ขี้เล่นด้วยค่ะ แม้แต่กรรไกรก็เล่นได้ตั้งนาน ยังเล่นไม่ยอมหยุดเลย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chrissisy Maomiao ค่ะ วันนี้ Chrissy จะมารีวิวขนมแมวเลียเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นคิวของขนมแมวเลียยี่ห้อมีโอค่ะ เป็นรสชาติใหม่ที่ทางมีโอเขาเพิ่งออกมาเลยนะคะ เป็นรสปลาทูน่าและมะเขือเทศค่ะ ซองสีแดงแบบนี้เลยค่ะ โดยทั่วไปแล้วแมวเขากินหญ้าด้วยนะคะ แต่สำหรับมะเขือเทศเนี่ยไม่แน่ใจว่ากินกันเป็นหรือเปล่า วันนี้เลยลองเอามะเขือเทศสดมาให้ Chrissy ลองดูค่ะว่าเขาจะกินหรือเปล่า น้องทำท่าเหมือนจะกินนะคะ แต่ก็ไม่กินค่ะ ต่อไปให้น้องลองขนมแมวเลียผสมมะเขือเทศค่ะ มาดูกันนะคะว่าน้องจะกินหรือเปล่า น้องกินนะคะ น้องลุกขึ้นมากินอย่างเร็วไวเลยค่ะ ดูสิคะ น้องดูเหมือนจะชอบกลิ่นของขนมนะคะ ต้องฉีกซองให้กว้างขึ้นอีกนิดค่ะ กลิ่นของขนมแมวเลียรสชาตินี้จะคล้ายๆกับกลิ่นปลากระป๋องเลยค่ะ หน้าตาแมวตอนกินขนมแมวเลียเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ ขอตัวไปป้อนขนมแมวเลีย Chrissy ก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ